สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแบงค์จะพามาชมนะครับ บอนสีนะครับสวยๆนะครับ ยามเย็นนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นบอนสีของตู้น้องแบงค์เองนะครับ แบงค์เก็บตังค์แม่นะทำจำนวนนะครับ นี่อันนี้เป็นตู้ที่2นะครับ สวยมากนะครับ นี่สวัสดีคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ เดี๋ยวแบงค์จะพาแนะนำนะครับทีละต้นนะครับ แต่อาจจะไม่หมดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใครอยากรู้ต้นไหนนะ สามารถ ทักมาคุยกับแบงค์ได้นะครับ ที่ Facebook เอกฤทธิ์อุลิศนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว จะพาชมนะครับทีละต้นนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกนะครับ เห็น สวยๆแบบนี้นะครับ มีหลายสีนะครับ ต้นนี้น้องชื่อว่านพเก้านะครับ นี่นะครับ นพเก้านะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ เอาแสงสวยไหมครับ แบงค์ชอบมากนะครับ ต้นนี้แบงค์หลงรักมากนะนพเก้าสวยมากนะครับ ต้นนี้นะครับจะชื่อว่าเพชรเจ็ดสีนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชม สวยมากต้นนี้นะครับเศรษฐีเมืองเพชรนะท่านผู้ชมสวยมากนะครับ เห็นแบบนี้นะท่านผู้ชมคิดว่าเป็นอสงไขยใช่ไหมครับ แต่จริงๆต้นนี้ชื่อเจ้าพญานาหมื่นนะครับ เจ้าพญานาหมื่นน้องจะไม่ป้ายนะครับ เนี่ยมันจะมีป้ายเขียวๆเดี๋ยวแบงค์จะให้ดูต้นที่ป้ายนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ สวยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ต้นนี้ชื่อว่าท้าวรำไพนะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือ ต้นนี้คือรัตนสินนะ แต่น้องแผงแดงหมดเลยเห็นไหมท่านผู้ชมดูมีจุดขาวๆนะรัตนสิน นี่นะครับ ต้นนี้นะครับหมอสีน้อยนะท่านผู้ชมดู ต้นนี้คุณหญิงทองม้วนครับผม ต้นนี้นางวิชุดานะครับ นี่ เวลาน้องกระสีเต็มๆจะเป็นแบบนี้นะ สวยมากนะครับ ต้นนี้สุขีจัดทับนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ลุงสุรีครับ นี่เศรษฐีพันล้านนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวยังจะพาชมฝั่งนู้นนะครับ ว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ ชมกันเลยนะครับ ไปขาวๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม น้องโอ้โหดูขาวมากนะท่านผู้ชมเหมือนกระดาษเลยนะครับต้นนี้ชื่อว่าปรมัตนะครับ เป็นบอนที่ สวยมากนะครับ อันนี้นางฟ้าจำแลงนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือสุดปรารถนานะ อันนี้รัตนมณีนะครับท่านผู้ชมสวยมากนะครับ อันนี้นางเลไลนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลูกไม้นะลูกไม้ใบแปลกๆสวยดีนี่นะครับท่านผู้ชม อสงไขยนะครับ นี่น้องจะป้ายแบบนี้นะ ป้ายเขียวเข้มนะครับ นี่สวยมาก สวยมากนะครับ ต้นนี้นะครับ น้องชื่อว่าวังทองนะครับ นี่นะครับ อันนี้คืออัปสรสวรรค์นะท่านผู้ชมนะครับ น้องจะแบบกลายนะครับ ระหว่างรัศมีเงินกับอสงไขยกับอัปสรสวรรค์นะ นี่ตอนนี้เมืองเกาะเกร็ดนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับ ยอดมงกุฎนะ สวยมากนะครับ อันนี้รัศมีเงินนะครับ เดี๋ยวมาชมอีกตู้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกตู้นะครับ ที่แบงค์ชอบมากนะครับ คือแบบเก็บสะสมมานานมากนะครับ วันนี้มาเปิดให้ชมนะครับ นี่สวยสะดุดตาเลยนะครับต้นนี้ชื่อว่าริมขอบฟ้านะดู ท่านผู้ชมดู ริมขอบฟ้าน้องก็จะไปป้ายริมๆนะทุกใบเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ จังหวัดระยองนะ ต้นนี้ต้นแม่นพเก้านะครับเมื่อกี้เนี่ยต้นแม่นพเก้า อันนี้ เดี๋ยว ต้นนี้น้องก็จำไม่ได้ น่าจะเป็นทวีลาภนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้แหลมทองป้ายนะครับ เดี๋ยวแบงค์ให้ดูนี่ป้าย รูปหัวใจเลยนะครับ ต้นนี้ปู่เมฆนะครับ อันนี้ เกาะเกร็ดนะครับ อันนี้ไทยนิยมนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เมืองหนองคายนะครับ ต้นนี้รัตนสินนะครับ อันนี้ ศิลาเพชรนะครับ ต้นศิลาเพชรนะ อันนี้ชาละวันนะครับ เป็นบอนเก่าหายากนะครับอันนี้เท้ารำพายป้ายนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้สีมหาโพธิ์นะครับ อันนี้มนต์สวรรค์นะครับ แบงค์เก็บตั้งแม่หมดเลยนะครับ ต้นนี้เป็นพรหมพิมานนะครับ แถวนี้จะเป็นพรหมพิมานหมดเลยนะครับ และแถวนี้จะเป็น อัปสรสวรรค์นะครับนี่ตอนนี้แบงค์ก็ไม่รู้ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะต้นชายชนนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็น ต้นนี้แบงค์ก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับบอนสี เดี๋ยวดูก่อนต้นนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเมืองอุดรนะครับ นี่ครับ บอนสีเยอะมากนะครับมีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ต้นนี้นี่ครับสวยมากน้องชื่อว่าอาจารย์คงนะครับเนี่ย นี่นะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เฟซ ไอ YouTube ของน้องด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้น้องก็ขอตัวไปก่อนนะครับลาไปกับภาพสวยๆนะครับริมขอบฟ้านะครับ สวัสดีครับ